สวัสดีค่ะ Madame Suki and BB Chihuahua Channel EP นี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Mera Mare Hotel นะคะ และข้างล่างของโรงแรมนี้นะคะ ก็มีนี่ค่ะ Pastry Addiction สามารถพาน้องหมาและลูกๆของเราน้อนๆของเรานะคะ เข้าไปนั่งทานของหวานอร่อยๆ จิบน้ำชายามบ่ายที่คาเฟ่ได้ด้วยนะคะไป ไปจ้า นี่สามารถพาน้อนมาได้ด้วย อุ๊ย ชิลเลยลมก็เย็นนะคะ บรรยากาศคือดีมาก นี่จากที่นั่ง มองเห็นทะเลได้เลย ทะเลที่เซ็นทรัลพัทยานะคะ นี่ดูที่นั่งสักก่อน ค่ะพี่
เบอร์ห้าเก้านะครับ
ช็อกโกแลต จะอ่าช็อกโกแลต Nutella soft crepe
เบอร์ห้าแปดนะครับ
ห้าแปดห้าสิบแปดค่ะเพราะอ่ามีไอศครีมด้วยเนาะแต่ว่าไอศครีมสามารถเลือกได้ไหมอะว่าเอารสอะไร
ได้ครับได้ได้ถ้าถ้าถ้าเราไม่กินช็อกโกแลตถ้าเรากินเป็นอย่างอื่นเป็นบลูเบอร์รี่เป็น
อ๋อ
มะม่วงเป็นอะไรก็ได้
มีคาปูชิโน่ มีคุกกี้ Ferrero Rocher Nutella Hershey double chocolate vanilla bean passion fruit นะคะ สตรอเบอรี่ rum raisin mango อุ๊ย น่าทานไปหมดเลย ถ้าสมมติว่าจะกินกับ เอ่อ อะไรนะ Nutella Crepes งั้น ลอง cookie and cream ก็แล้วกันเนาะ โอ้ย มีแต่เค้ก หน้าตาดี หน้าตาสวยงาม หน้าตาน่ารัก น่าทาน น่าทานทั้งนั้นเลยอะจ้ะ บรรยากาศการแต่งร้านภายในก็สวยแบบเป็น modern style นะคะ จะฟรุ้งฟริ้งหน่อย ลูกๆเราก็ รออยู่ด้านหน้า และนี่จะเป็นโซนที่สามารถให้พาน้องหมานะคะ ออกมานั่งได้ Dog Friendly Cafe นี่ไง นั่งรออยู่ตรงนี้ อ้าวมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ เอาอะไรนะ เมนูอะไรนะอันนี้
Affogato
Affogato coffee
เอสเปรสโซ่กับวานิลาครีมนะคะ
ค่ะ
จ้าจ้า
เราจะต้องเทตัวนี้เหรอคะ ตัวเอสเปรสโซ่ลงไปในไอศครีมนะจ๊ะ เกรเกรอุ้ย นอนไม่หลับก็ยอมคืนนี้ ไม่คิดว่าจะอร่อยละมุนขนาดนี้ มีสุนัขอยากทานสองตัว อืม อืม ไม่ดี <laughs> ดีต่อใจมาก ๆ เลยนะคะ Nutella Crepe Ferrero ด้วย มีสุนัขอยากทานนะ เงียบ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  Nutella Crepes ค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็ไม่ได้แค่มีแต่ เอ่อเมนู pastry หรือเครปหรือ afternoon tea อย่างเดียวนะคะ ก็ มีเป็นพวกเมนูสเต็ก มีเมนูพิซซ่า เป็นแป้งบางบางบางกรอบ ก็มาเลือกสั่งทานกันได้นะคะ พาน้องหมามานั่งชิลเลยแบบเนี้ย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ